เป็นมือใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่มีประสบการณ์นะครับ ในการ ปลูกมะละกอนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสได้รับชมนะครับ ก็ขอคำแนะนำจากเพื่อนๆด้วยนะครับ สามารถ ให้คำแนะนำได้นะครับ ผมก็จะเอาไปปรับปรุงนะครับ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะแอบไปส่องหาความรู้นะครับ จากช่องของเพื่อนๆนะครับ ที่มีความชำนาญแล้วเอามา ประยุกต์ใช้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Billy Organic นะครับ ครับวันนี้นะครับก็จะ พาเพื่อนๆนะครับมา ชม มะละกอนะครับ แขกนวลดำเนินนะครับ เราจะมาทำการ พรวนดินแล้วก็เติมปุ๋ยหมัก ให้มะละกอกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เติมมานานแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับก็ เริ่มต้นนะครับด้วยการถางหญ้าพวกนี้ออกก่อนครับเพื่อนๆให้โล่งๆเลยนะครับ อากาศก็จะค่อนข้างร้อนนะครับ นี่เป็นมะละกอพันธุ์แขกนวลดำเนินนะครับ ซึ่งผม ได้สั่ง เมล็ดมาครับ เขาทำการเพาะเมล็ด งอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วเราก็เขาก็ส่งมาให้ส่งมาเสร็จแล้วเราก็นำเมล็ดเนี่ยครับมาแยกใส่ในถุงดำนะครับ จากนั้นพอมันโตเราก็เอามาปลูกนะครับเพื่อนๆก็คืออันนี้ผมสั่งมาจากเพจของ ต้อมจ๋ามะละกอสดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปสั่งกันได้นะครับงอกดีอยู่นะครับเพื่อนๆครับต้นนี้นะครับก็อายุประมาณ6 เดือนครึ่งนะครับ ก็ผมเริ่มปลูกก็EP ที่ 11 นะครับเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ ย้อนไปดูได้นะครับ ตอนนั้นกำลังปลูกกับลูกสาวอยู่นะครับตอนนี้อายุประมาณ6 เดือนครึ่งครับเพื่อนๆ ก็มีลูกออกมาแล้วครับ จริงๆก็สามารถเก็บขายได้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะ <laughs> ทำคลิปโชว์ก่อนนะครับ โซนข้างบนเนี่ยครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ มัน ต้นกล้าต้นมะละกอครับเพื่อนๆมันจะ ต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าอีกโซนหนึ่ง ข้างด้านล่างครับ ต้นมันจะแคระแกนครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ ลองดูนะครับ ก็คืออันนี้นะครับเพื่อนๆ สังเกตได้เลยครับ มันจะมีแค่2ต้นนะครับ เหมือนแบบจะสมบูรณ์มากกว่าต้นอื่นนะครับ ผม สาเหตุที่มัน สมบูรณ์มากกว่าต้นอื่นเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เราจะลงปลูกนะครับ พื้นที่ตรงที่ปลูกต้นที่สมบูรณ์เนี่ยครับมันจะมีพวกเศษ วัชพืชนะครับที่มัน ย่อยสลายนะครับ ดินมันก็จะฟูจะนุ่มครับน่าจะมี ธาตุอาหารเยอะนะครับเพื่อนๆก็ส่งผลให้มะละกอเนี่ยครับสมบูรณ์นะครับต้นมะละกอนี่สมบูรณ์กว่าต้นอื่นๆนะครับเพื่อนๆ ครับผมก็ทำการ โกยดินขึ้นมานะครับสับๆหน่อยนะครับ ทำความสะอาดมันหน่อย ช่วงนี้ผมก็จะให้น้ำนะครับวันละครั้งนะครับช่วงนี้อากาศร้อน แต่ก็ยังดีนะครับพอจะมีลมพัดมาบ้างครับ เดี๋ยวเราก็ส่วนมากนะครับผมก็จะเอาไปจำหน่ายที่ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพื่อนๆที่ เซ็นทรัลระยองอะครับ มันจะมีตลาดจริงใจตรงนั้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปจำหน่ายตรงนั้นครับ ก็ไปดีมาเดี๋ยวผมก็จะใช้ ที่อยู่ในถังเนี่ยครับเพื่อนๆจะเป็น มูลวัวนมครับ มูลวัวนมซึ่งผม ได้แช่ไว้ครับ ประมาณสัก2 คืนนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะเอามาราดนะครับ เติมไนโตรเจนหน่อยครับโซนด้านล่างนี่จะเหลืองเลยนะครับใบอะไรจะเหลืองแล้วต้นจะแคระแกน เดี๋ยวเราก็จะเอามา ราดใต้โคนครับเพื่อนๆ ลูกมันกำลังดกเลยครับเพื่อนๆสวยอยู่นะครับลูกดก เนี่ยครับก็จะทำไปแบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกๆต้น บางต้นนะครับเพื่อนๆ <laughs> แคระแกนมากๆเลย ลูกก็ไม่มีนะครับโซนด้านล่างนะครับเดี๋ยวก็ไว้ดูกัน จริงๆแล้วครับมันก็น่าจะตายไปหลายต้นนะครับเพื่อนๆ ประสบการณ์ครั้งนี้นะครับคือ ทำให้ผมได้รู้ว่า ต้นที่มันสมบูรณ์เนี่ยครับมันจะต้อง มีดินที่อุดมสมบูรณ์ครับดินที่ฟูนุ่มครับมันก็ส่งผลให้มะละกอนะครับ สมบูรณ์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเนื่องจากผมครับไม่ได้ใช้สารเคมีแม้แต่น้อยเลยนะครับในการปลูกนะครับ ก็เป็น อุดมการณ์ของเราอยู่แล้วล่ะครับ คือเราพยายามปลูกทุกอย่างให้เป็นอินทรีย์นะครับ จะไม่พึ่งสารเคมีใดๆครับ มันอาจจะไม่ดกมากหรือว่าไม่สวยมากๆครับ แต่ว่าผมก็พอใจ แค่นี้ครับเพื่อนๆ <laughs> ก็พอใจแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย มันจะต้องเติมปุ๋ยหมักเติมอะไรนะครับ จะต้องคอยดูแลหน่อย ครับ แต่ว่าก็ถือว่าดูแลไม่ยากครับเพื่อนๆ ดูแลไม่ยากครับ ผมก็เนี่ยครับไม่ได้พรวนดินมานาน แล้วก็มาพรวนดินแล้วก็เปิดน้ำวันละครั้งอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ มันก็จะออกลูกออกอะไรให้เรา <laughs> จริงๆแล้วครับมันก็จะแยก จริงๆต้นที่ผมกำลังทำเนี่ยครับ มันจะมี2ต้นตอนที่แยกเพศนะครับเพื่อนๆ มันจะต้องแยกเพศ มะละกอ แต่ว่า ผม <laughs> เห็นว่ามันมีทั้งออกลูกทั้ง2ต้นนะครับ ก็เลย ไม่แยกละปล่อยมันทั้ง2ต้นเนี่ยแหละครับ คือไม่ได้ซีเรียสมากครับ ครั้งต่อไปนะครับ คือบทเรียน <laughs> ลืมเลยเมื่อกี้พูดเพลิน บทเรียนที่ได้จากครั้งนี้นะครับ ดินมันต้องเป็นดินที่ฟูนะครับ อุดมไปด้วย สารอาหารนะครับเพื่อนๆ ก็ต้นที่มันตายนะครับ ผมก็จะนำเอาเศษหญ้าเศษอะไรนะครับ มา หมักไว้ตรงต้นเลยครับ แล้วก็พอ ฤดูกาลหน้าที่เราจะทำการปลูกนะครับ เราก็จะได้ดินที่ผ่านการหมักแล้วก็มีเศษวัชพืชจุลินทรีย์อะไรน่าจะเต็มนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาปลูก ใหม่นะครับ มันก็มีตายไปหลายต้นอยู่ครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมก็ได้ทำการหมักไว้ละ พวก เศษวัชพืชอะไรนะ ผมก็จะเอากองไว้ในหลุมแล้วก็ โรยด้วย ปุ๋ย คอกนี่แหละครับ มูลวัวนะครับ เอามา คลุกเคล้าแล้วก็เดี๋ยวราดด้วยจุลินทรีย์ครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ พวก ใบเหลืองๆเราก็เด็ดออกไปครับ นี่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ <laughs> อันนี้ กอที่2ครับ มันจะมี2ต้น แต่ว่ามันมีลูกทั้ง2นะครับ ผมก็เลย เก็บมันไว้ทั้ง2นี่แหละครับ รักพี่เสียดายน้องครับเพื่อนๆ <laughs> หยอกหยอกหยอก ครับนี่ก็ทำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ <laughs> ต้นที่3ครับเพื่อนๆ โอ้ช่วงนี้ระยองอากาศค่อนข้างร้อนร้อนถึงร้อนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> น้ำในบ่อเหมือนใกล้จะแห้งแล้วล่ะครับ ไม่แน่ใจว่าฝนจะมาอีกช่วงไหน ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ มันจะมีบางต้นนะครับเพื่อนๆคือจริงๆแขกนวลดำเนินพันแขกนวลดำเนินเนี่ยครับมันต้องแบบยาวๆเรียวๆใช่ไหมครับ ก็ ต้นที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวอาจจะต้องซูมไปใกล้ๆคือ ลูกมันจะไม่คล้ายกับแขกนวลดำเนินต้นอื่นนะครับมันน่าจะหลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือว่ามันกลายพันธุ์หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่อยทำไปครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะนำ เอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมาราดที่ ใบอีกทีนะครับอันนี้ผมเห็น เทคนิคของสวนต้อมจ๋ามะละกอฟาร์มหรือว่ามะละกอสดนี่แหละครับ เขาก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับของเขานี่มืออาชีพแหละครับปลูกได้สวยมากครับแต่ผมมามือสมัครเล่นครับเพื่อนๆ <laughs> ทดลองครับ จริงๆผมก็จะมีจุลินทรีย์เหง้ากล้วยอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะลองเอามาใส่ดู ราดตรงโคนดูเหมือนกันครับ นี่ครับโซนข้างบนก็ เรียบร้อยไปแล้วครับเพื่อนๆนี่ต้นแรกของเราต้นนี้จะ สมบูรณ์กว่าต้นอื่นๆเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเราก็จะทำเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ ทำความสะอาดถาง หญ้าอะไรให้หมดแล้วก็ โรยดินขึ้นมาแล้วก็ราดด้วย น้ำมูลวัวครับ มันจะมีสองต้นต้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ที่ว่างๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆมันตายครับจริงๆมันก็จะมี อีกต้นหนึ่งครับแต่ว่าตาย เนี่ยครับเพื่อนๆต้นนี้นะครับ มันลูกมันไม่เหมือนกับพันธุ์แขกนวลดำเนินนะครับมันน่าจะ หลงมาแหละครับ เนี่ยครับ หรือว่ามันกลายพันธุ์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยครับเพื่อนๆใบมันจะเริ่มเหลืองๆแล้วครับยิ่งปลายๆนะครับเนี่ยครับ ใบมันจะเหลืองๆแล้วครับมันก็ต้องเติม สารอาหารให้มันหน่อยครับเติมไนโตรเจนหน่อย ตายไปเยอะเหมือนกันครับหลายต้นเหมือนกัน <laughs> นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ดูด้านล่างกันนะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> เพื่อนๆจะเห็นว่าต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมันก็จะยืดบ้างแล้วก็ต้นเล็กบ้างใบเหลืองบ้างนะครับลำต้นไม่ บอกได้คำเดียวเลยว่า <laughs> ไม่สมบูรณ์ครับเพื่อนๆไม่สวยอะครับ ใบต้นมันก็จะเล็กๆอะครับ แล้วก็ใบก็เหลืองบางต้นก็ไม่สูงนะครับ ตอนผมปลูกนะครับผมก็ใช้ ขุดมาเป็นหลุมใหญ่ๆแล้วก็ใช้ เฉพาะ มูลปุ๋ยหมักนะครับที่ผมหมักไว้แล้วครับมารองพื้นเฉยๆครับ ดินตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็ครั้งต่อไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ต้นที่มันตายอะครับผมก็จะใช้ เศษพืชเศษวัชพืชพวกนี้ครับ มาหมักไว้ตรงหลุมตรงนั้นเลยนะครับ มากองไว้จากนั้นเราก็ใช้ มูลวัวนะครับโรยข้างบนแล้วก็ราดด้วยจุลินทรีย์นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ <laughs> แกรนมากเลยนะครับเพื่อนๆใบเหลืองนะครับ แต่ ไหนๆก็ ไหนๆแล้วผมก็เลยพรวนดินแล้วก็เติมปุ๋ยหมักให้กับ ต้นมะละกอกันหน่อย ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำทั้งหมดเลยครับเนี่ยครับใบมันจะเป็นเหลืองแบบเนี้ยครับ มันก็ต้องเติม ปุ๋ยหมักกันหน่อยละ <laughs> ไม่ไหวแล้วสงสารมันครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นที่มันตายครับเพื่อนๆ ก็จะไล่ลาด เหมือนเดิมครับเหมือนข้างบนเลย เห็นไหมเพื่อนๆมันไม่ค่อยสวยใช่ไหมล่ะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นประสบการณ์ รอบต่อไปก็มีประสบการณ์ละว่าเราจะต้องทำยังไง ก็เปิดน้ำให้มันหน่อย <laughs> ดูโล่งดีเนาะเพื่อนๆนะครับโล่งเลยนะครับ สบายตาขึ้นเยอะเลย โอเคนะครับก็ ผมเป็นมือใหม่นะครับยังไม่ค่อยชำนาญนะครับเรื่องการปลูกมะละกอนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับที่มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยแนะนำได้นะครับก็ผมก็จะเอาไปปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวรอบปลูกครั้งต่อไปต้องสวยกว่านี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ สวนของเราด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ